h e l lo my name is พีคเดดพนักงานเรื่องบุตร class t o section 17 n u m b e r 8 t o d a y I would like to p r e sent global warming global warming global warming happens when carbon dioxide and other pollutants collect in the atmosphere and absorb sunlight แอนโซล่าเรดิเอชันแดดแฮปวันออฟเดอะเดอะเอิร์ทเซฟเเอทเอาแคนวีสต็อปโกลบอลวอร์มิงดีไซคล์มอลเดอะเอ็มอีสทูคัตดาวน์เดอะเอมออฟคาร์บอนไดออกไซด์ดีดีอินดีเอนวายล์นเมนต์ทูไดฟเลสทรีแฮนทรี โอสวิตเดอะรีนิวเอเบิลเอเนจีไฟยูสเอเนจีเอฟฟิเชนส์เดเวิสซิกยูสเลทฮอตวอเตอร์เซเว่นเทิร์นออฟดีอิเล็กทรอนิกเดเวิสเอ็ดสเปซอาวาเนตเดอะคอนคูชชั่นอีดเดตเนเจอรัลซิสเต็มอัลลอว์เดอะเวิลด์อาร์บีอิงเอฟเฟกต์ บายดีเจนอลไฮเมตเชนพาร์ติคูลารี่เทมเพอเรเจอร์อินคีดเซ็ดแอนแดดดิสเทมเพอเรเจอร์อินคีดอารเวลี่ไลลี่ทูบีเดอะดีเซลออฟแอนโทโปเคนิกเอมิชันออฟกิโนแอลแก๊ส thank you for watching my video อีเซนเทชั่น